นะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ Ultrahuman Ring Air นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก Ultrahuman เลยก็ว่าได้นะครับผม Ultrahuman Ring Air เนี่ยนะครับจะสามารถวัดประสิทธิภาพการนอนหลับและประสิทธิภาพการ Recovery ของร่างกายได้นะครับ ดีอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับว่าเราเปิดกล่องมาแล้วมันจะมีอะไรอยู่ข้างในนะครับอ่ะมาดูกันเลยปึ๊บปึ๊บ อ้าว อ้าว แล้วแหวนไปไหน
เอ้าก็เมื่อกี้พี่ไว้ข้างในไง
อ๋ออยู่นี่ คัดคัด ตอนนี้นะผมเชื่อว่าอยากจะดูหน้าตาของแหวนกันแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ กล่องนะครับ อันนี้มาเป็นแบบสีสันสวยงามเลยทีเดียวนะ มาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ เปิดกล่องมาสิ่งที่เราเจอปึ๊บอ่านี่แหวนนะครับ สีดำอยู่ตรงกลางกล่องอย่างนี้นะครับผม เป็น Ultrahuman Ring สีดำด้านนะครับ เป็นออกแนวแบบ ยังไงดีอะมินิมอลนะครับ เพราะว่าแบบแหวนมันเรียบมากเลย นะครับผมก็มาอย่างนี้ครับ อันนี้มีแหวนหนึ่งอยู่นะครับวงหนึ่งนะครับ ผมวางไว้ข้างด้านด้านข้างนี้นะปึ๊บเสร็จปุ๊บถอดออกมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่เรามีสิ่งนี้นะครับ ก็มีคู่มือนะครับผม ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ มีสายไฟแล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ สายไฟอยู่นี่ แล้วก็แท่นชาร์จของเขาอยู่นี่นะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆเลยครับ กล่องนึงเนี่ยก็มี แหวนนะครับ มีสายไฟ มีแท่นชาร์จ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับผมแค่นี้เองนะครับเหมาะที่จะใส่ได้สำหรับทุกคนนะครับ โดยมีขนาดทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดไซส์เนาะเจ็ดไซส์นะครับ มีตั้งแต่ไซส์หกจนถึงไซส์สิบสองเป็นต้นไปนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เจ็ดไซส์นะครับ ซึ่งเราต้องเลือกซื้อไซส์ที่มันถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ที่มันผิดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะให้ผลคลาดเคลื่อนนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือว่าพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันอาจจะถอดไม่ได้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใส่ใหญ่เกินไปนะครับ ไอ้ความแม่นยำของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันก็จะน้อยลงตามนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อไซส์ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้คือคำแนะนำโอเค เอาละมาดูในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กันบ้างนะครับ สิ่งที่ทำงานในบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ วัดอยู่ทางด้านล่างนี้ สามารถวัดประมวลผลได้ทั้งหมด เจ็ด อย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ heart rate แน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องวัด heart rate ได้เนาะ อย่างที่สองก็คือ อาร์ เอช อาร์ นะครับ หรือ resting heart rate นั่นเองนะครับผม อย่างที่สามคือ เอช อาร์ วี heart rate variability นะครับผม อย่างที่สี่คืออุณหภูมินะครับ ที่สามารถวัดได้นะครับ อุณหภูมิผิวของเรานะ อย่างที่ห้าที่คือ อัตราการหายใจของเรานะครับ อย่างที่หกนะครับคือ เอส พี โอ ทู นะครับนะครับ ก็คืออันนี้เจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันกำลังจะตามมาในทีหลังนะ อันนี้นั่นก็คือ วี โอ ทู max นะครับ มันสามารถให้ค่า วี โอ ทู max คร่าวๆของเราออกมาได้นะครับ เหมาะกับนักกีฬาประเภท endurance เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับก็มาถึงในส่วนของการชาร์จกันบ้างนะหลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้แหวนอย่างเงี้ยนะมันจะชาร์จยังไงนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีรูอะไรให้เสียบเลยนะครับซึ่งผมบอกว่าข่าวดีนะครับเนื่องจากแหวนตัวนี้มันออกแบบมาให้กันน้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีช่องเสียบให้ชาร์จไฟได้เลยนะครับสิ่งที่เขาจะแถมมาในกล่องนะครับก็คือตัวชาร์จนะครับแท่นชาร์จนะครับซึ่งตัวนี้เป็นการชาร์จแบบใช้แม่เหล็กเหนี่ยวนำนะครับผมซึ่งตัวนี้ปุ๊บเสร็จมาใช่ไหมก็เสียบไอ้ตัวนี้เข้าไปจึ๊กนี่นะครับแหวนเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไฟยังไม่เต็มเนี่ยนะมันจะเป็นไฟสีม่วงชาร์จไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมันก็จะเต็มนะครับแต่ตอนนี้มันเต็มแล้วมันก็เลยออกมาเป็นไฟสีขาวอย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถพอพอเต็มแล้วเราก็หยิบออกมาใช้ได้เลยนะครับผมเอามาสวมนิ้วของเราปุ๊บนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะครับแล้วมีคนถามว่าชาร์จครั้งหนึ่งใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับก็ ขอตอบงี้ครับว่ามันจะอยู่ระหว่าง สี่ถึงหก วันนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเนาะว่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับไปออกกำลังกายเยอะไหม movement เยอะไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าอย่างนั้นเนี่ยนะก็แบตเตอรี่อาจจะใช้ได้อยู่สักประมาณสี่วันครับมา คราวนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการ ลองไซส์แหวนกันบ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยนะครับอยากจะไปซื้อแหวนตัวนี้นะครับก็คือที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยนะมันจะมี Sizing Kit อย่างนี้วางไว้อยู่ที่ร้านนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปแล้วขอลองแหวนได้นะเปิดมาเนี่ยนะครับก็จะมีแหวนอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ดวงด้วยกันนะครับนี่แน่ ไล่เรียงกันไปตั้งแต่ไซส์หกจนถึงไซส์สิบสองนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วแบบอยากซื้อออนไลน์ใช่ไหมทำยังไงนะครับดาวน์โหลดแอปนะที่ชื่อว่า Ring Sizer นะครับผมซึ่งมีอยู่ทั้งใน App Store ของ Apple นะครับแล้วก็มีอยู่ใน Play Store ของ Google นะครับไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับเสร็จปุ๊บนะครับนะผมมีใส่แหวนอยู่แล้วนะผมไม่รู้ว่าแหวนผมเบอร์อะไรเนี่ยนะผมก็วางไปบนหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมซ้ายเลื่อนขวาหาขนาดที่มันเหมาะสมกับแหวนเรานะครับทำให้มันแบบว่าใกล้เคียงกับตัวขนาดแหวนของเรามากที่สุดนะอ่านี้ยังเอาไปใช้ กับ สั่งได้เลยนะครับผมก็แนะนำมาเนี่ยนะครับใส่แล้วจะแม่นยำมากที่สุดเลยนะคือนิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับผมก็อยากใส่นิ้วไหนเลือกเลยนะครับอย่างผมเนี่ยผมชอบใส่แหวนนิ้วนางเนาะ แล้วก็แล้วกันสมมติว่าไซส์แปดใช่ไหมใส่เข้าไปใส่เข้าไป อันนี้ใส่ไม่ได้นะอันนี้คับไปหน่อยมัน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 ไม่ถึงโคนนิ้วอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะดันทุลังใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะใส่ นั่นไงกูว่าแล้ว ประมาณนี้อ่ะโอเค เอาใหม่นะเมื่อกี้ใส่ไซส์แปดนะครับใส่เข้าไปไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้นะครับก็เลยมาดูอ่าไซส์เก้านะผมก็จะใส่ที่นิ้วนางเข้าไปอ่าใส่ได้พอดีเลยนี่นะครับผมต้องใส่ เบอร์เก้านะครับผมที่นิ้วนางข้างข้างซ้ายนะครับผมหรือ ดูนิ้วนางข้างขวาใส่ได้ไหมอ่าใส่ได้เหมือนกันนะครับแสดงว่าผมใส่เบอร์เก้าได้นะครับผมอย่าใส่ให้มันแน่นเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าใส่ให้มันหลวมเกินไปเพราะถ้าเกิดว่าใส่ให้มันหลวมเกินไปอย่างที่บอกนะครับผมมันก็ความแม่นยำของมันเนี่ยก็จะน้อยลงไปเพราะตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันไม่ติดกับผิวหนังของเรานะครับ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูถึงเรื่องแอปกันบ้างนะ อันนี้นะครับก็แอป Ultrahuman นะครับ กดไปจึ๊กนะครับผมก็จะเข้ามาเนี่ยหน้าแรกเลยนะครับ อ่ะมันก็จะมีให้ดูนะครับผมก็จะเข้ามามี movement index นะครับ มี sleep index นะครับ แล้วก็มี recovery นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมให้ดูข้อมูลของวันก่อนนะ คือเมื่อคืนนอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เมื่อวานเนี่ยนอนดีนะครับผม ผมให้มาดู sleep index ก่อนนะครับผม เข้าไปที่ sleep index เนี่ยนะครับ ก็จะพบว่ามี analysis เนี่ยอยู่หลายอย่างเลยด้วยกันทีเดียวนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น sleep efficiency temperatures restfulness consistency นะครับ total sleep เอช อาร์ drop timing แล้วก็ restoration time นะครับเออเนี่ยผมมีตัวแดงๆเนี่ยนะอยู่ สอง ตัวด้วยกันก็คือ consistency เนี่ยนะครับ เราเข้าไปดูกดจึ๊บเข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เราควรจะแก้ยังไงนะครับผมก็บอกว่าเนี่ยข้อแนะนำที่หนึ่งนะครับ บอกว่าให้มีวินัยในการนอนนะครับผมก็วางตารางไว้ให้ดีนะครับผมอย่าอย่าไปนอนดึกหรือว่าไปนอนเร็วเกินไปนะครับให้อยู่ในช่วงเวลาที่เรานอนตรงเนี้ยทุกทุกทุกวันนะครับผม ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับให้ ก่อนนอนเนี่ยนะครับ อย่าไปจ้องมอง เพลงเอ้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เพลง ให้ให้ฟังเพลงสบายๆนะครับ calming music นะครับ หรือว่าอย่าไปจ้องหน้าจอนานๆนะครับ ตอนก่อนที่เราจะนอนเนี่ยนะให้วางมือถือไว้ข้างๆเลยนะครับ อย่างอื่น temperature เป็นไงเหมาะสมไหมอ่าเหมาะสมนะครับผม เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะผมก็เปิดแอร์นอนเย็นๆมาตลอดนะแล้วนอนในผ้าห่มอุ่นๆเนี่ยอ่านะครับถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี stage ของการนอนหลับเนี่ยอยู่สี่ stage ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น awake นะครับ R E M sleep light sleep แล้วก็ deep sleep นะครับผม สี่ ส่วนด้วยกันนะครับอ่ะมาดูถัดมานะครับ ก็จะมีตัว heart rate นะครับผมอย่างไอตัว resting heart rate นะครับก็จะมี heart rate variability นะครับหรือ เอช อาร์ วี นะครับไอค่าเนี้ยมันจะเป็นค่าเฉพาะบุคคลเนาะยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผมก็จะบอกมานะครับซึ่งของผมเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เอ่อสามสิบ จนถึง สามสิบเก้า นะครับ อันนี้แสดงว่าของผมเนี่ยก็ recovery เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับอุณหภูมิผิวนะครับของผมอยู่ที่ สามสิบห้าจุดศูนย์สาม องศาเซลเซียสนะครับก็เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมมาดูในส่วนของ recovery กันบ้างนะครับ ในส่วนของ recovery เนี่ยนะครับก็จะบอกว่า เอ๊ะ เรามีปัญหาที่ตรงไหนบ้างนะครับผมมาดูกันที่ตัว recovery score กันบ้างนะครับ อย่าง recovery score ของผมเนี่ยคืนก่อนเนี่ยนะผมได้ เจ็ดสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งมันเป็นผลกระทบมาจาก ห้า ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้นะครับ ปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ resting heart rate ของผมนะครับ resting heart rate นะครับก็คือยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับ อุณหภูมิผิวของผมเนี่ยนะครับก็อยู่อยู่ในช่วงที่แบบว่าก็ไม่ได้ห่างจากไอ อุณหภูมิผิวปกตินะครับ ก็บอกว่าโอเคใช้ได้นะครับผม เอช อาร์ วี form นะครับอยู่ที่ สามสิบสาม เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งก็อยู่ในค่าระดับที่เหมาะสมของผมนะครับ Sleep Index นะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ good ก็คือถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็คือต้องเกิน แปดสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน แปดสิบ เนี่ยนะครับ วันนั้นเนี่ยผมสามารถ ออกไปออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือ movement index นะครับไอ้ movement index เนี่ยนะครับมันก็เป็นค่าที่บอกว่าเราขยับตัวขยับร่างกายเราเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะครับเราเนี่ยนั่งอยู่กับติดกับที่เนี่ยนานเกินไปยังถ้านั่งติดอยู่กับที่นานเกินไปเนี่ยลุกออกมาเดินสักนิดนึงนะไปห้องน้ำก็ได้ไปกินน้ำก็ได้นะครับผมขยับร่างกายสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงมาดูข้างล่างนะครับก็จะมีแบบกราฟนะครับอธิบายว่าแบบว่าแต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับ baseline ของเราอยู่ที่ไหนนะครับผมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะมาดู movement index นะครับผมที่เราให้ดูกันนะครับ movement index เนี่ยก็จะเป็นการค่าค่าที่จะให้คะแนนเนาะว่าเราออกกำลังกายมากน้อยเพียงไหน ขยับตัวมากน้อยเพียงไหนนะครับผมก็ เวลาที่เรา active เนี่ยตั้งแต่กี่กี่โมงจนถึงกี่โมง burn แคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับผม คราวนี้นะครับผมเรามาดู circadian clock ของเรากันบ้างนะครับ อ่านี่มาปุ๊บนะครับ circadian clock นะครับสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น สี่โซนหลักๆด้วยกันนะครับก็จะมี dead zone ตอนนี้นะครับผมอยู่ในช่วง circadian dead zone นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าผมไม่ได้จำเป็นจะต้องไปออกกำลังกาย หรือว่าจะออกไปโดนแสงแดดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่า ทำงานตามปกติใช้ชีวิตตามปกตินะครับ จะกินข้าวกินข้าวในช่วงเวลานี้นะครับ เราทำอะไรก็ได้นะครับไอ้ช่วงเวลาถัดมาเนี่ยที่จะหลังจากหกโมงของผมไปแล้วเนี่ยนะอันนี้คือช่วงที่เป็น phase delay นะครับเนี่ยนะเราต้องการจะแบบว่า relax ผ่อนคลายให้มากที่สุดนะครับผมพยายามอย่าเล่นมือถือแล้วในช่วงเวลานี้นะครับ อย่าเอาไอ้ blue light เนี่ยมาเข้าตาเรานะครับผม กินอะไรก็ให้เรียบร้อยตั้งแต่ไอ้ช่วง early ของไอ้ phase delay เนี่ยนะครับมันจะได้ไม่ไปรบกวนการนอนหลับของเรานะครับแล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงที่เขาเรียกว่า minima นะครับซึ่ง minima เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราแบบว่าจำเป็นต้องนอน เราต้องเข้าสู่การหลับลึกแล้วประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างดีนะครับผมก็ recovery ก็จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ใน phase ที่เรียกว่า phase advance นะครับซึ่ง phase advance เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราแบบว่าเออควรจะต้องตื่นขึ้นมานะครับแล้วก็ออกไปรับแสงแดดไปออกกำลังกายประมาณนะครับนั่นเองนะครับก็คือการรีวิวตัวแหวนนะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม